เสียงหนักแน่นนะครับ ต้องรุ่นนี้เลย Soundcraft Spirit Light T นะครับ Light T ทู นะครับ เป็นตัว รุ่นเหมือน Light โฟร์ ทู นะครับ มาทั้ง rack นะครับจากต่างประเทศ สวยงามนะครับ ฝา rack นี้นะครับ เป็นพลาสติกเคลือบไว้อยู่นะครับ กันเป็นรอยก็เลยจะมีรอยเหมือนคล้ายๆกับรอยขูดๆแต่จริงๆมันเป็นพลาสติกเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูตัว mix กันดีกว่านะครับ มาทั้ง rack พกพาง่ายเลยนะครับ ขนาด สิบสอง ไมค์ mono สอง สเตอร์ครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมหม้อแปลงเราทำให้ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ โลโก้ Soundcraft นะครับ Spirit Soundcraft งามๆครับ อ่ามาดูนะครับ โลโก้ปิ๊งเลย เสียงหนามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่านะครับ ไมค์ mono นะครับ สิบสอง ไมค์เต็มนะครับ จะเล่นแยกแปดลายก็จะเหลือสี่ไมค์นะครับ หรือใครที่ต้องการช่องไมค์เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็เพียงพอเลยนะครับ มี gain นะครับ low cut หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ อี คิว มาด้วยกันถึงหกเม็ดนะครับ เหมือน Light โฟร์ ทู นะครับ หกเม็ด เบสลงได้ลึกสะใจเลยนะครับ นี่นะครับ ลงได้ลึกมากๆนะครับ aux นะครับ มีมาด้วยกันทั้งหมดสี่ aux ครับ สี่ aux นะครับ แล้วก็สไลด์ปิ๊งๆเลยนะครับ ลื่นๆ ไม่มีคอกแคกนะครับ เสียงของเราตรวจเช็คทำจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันให้อีกสามเดือนเต็ม สวยงามมากๆครับ ในส่วนของสเตอริโอนะครับ จะเป็นแบบลูกบิดนะครับ แล้วก็จะมี low กับ high ให้ใช้สองเม็ดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น return ที่ต่อเอฟเฟกเข้ามานะครับ effect return ช่องสเตอริโอนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไปดูกันใกล้ๆนะครับ สเตอริโอหนึ่งสเตอริโอสองนะครับ ส่วนตรงนี้ ret นะครับ ย่อมาจาก return นะครับ ret ret return นะครับ มีสองชุด aux นะครับสี่ aux ครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ อันนี้ตัวควบคุม volume aux นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมรูหูฟังนะครับ รูหูฟังรูนี้นะครับ ตัวควบคุมรูหูฟัง มีไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ช่อง output ขาออกครับ แล้วก็ mono out นะครับ สามารถ insert ได้ด้วย สภาพเรียกว่า สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่อยู่ใน rack งามๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบเสียงดุดันหนักแน่น กลางแจ้งนะครับ เครื่องไฟ ฉายหนังหรืองานคาราโอเกะที่ต้องการปรับไมค์ได้ละเอียดละเอียดหนาๆนะครับ ตัวนี้รับรองนะครับ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยตระกูล Soundcraft Light นะครับ ยิ่งเป็น Light ที่มีเลขสองลงท้ายนะครับ จะเป็น หก อี คิว เสียงหนามากครับ ใครสนใจนะครับ สินค้าดีๆแบบนี้อย่าลืมนะครับหนึ่งซาวโปรครับ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ รับประกันให้คุณอีก สาม เดือนเต็มนะครับ สนใจก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ และยังมี mix รุ่นอื่นๆนะครับ เช่น Power Mix ของ Yamaha เราก็มีนะครับ ก็คอยติดตามกันได้เครื่องของเราทุกเครื่องนะครับ สวยนะครับ สวยมากๆเลย บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ Soundcraft Live ที ทู นะครับ พร้อม rack นอกสวยๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนการทำเครื่องก่อนจำหน่ายนะครับสำหรับลูกค้าหนึ่งซาวโปรทุกๆท่านครับ เมื่อเราได้นำเครื่องจากต่างประเทศเข้ามาแล้วนะครับทำการตรวจเช็คทุกเครื่องนะครับ แกะรื้อออกมาดูหมดเลยนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ ว่าตรงไหนจุดบกพร่องเราทำการแก้ไขนะครับ หลังจากเราตรวจพบจุดบกพร่องเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ทำการแปลงไฟนะครับ โดยทำการเอาหม้อเนี่ยไปทำไฟมาใหม่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์โดยตรงเลยนะครับ สามารถเสียบตรงจากเครื่องเราได้เลยครับ แล้วก็สำหรับมิกเซอร์นะครับ ในเป็นส่วนของ Yamaha นะครับ เราจะยกสไลด์ใหม่นะครับ เพื่อใช้งานกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ งานของเราทุกเครื่องจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่พร้อมซ่อมนะครับสำหรับการซื้อไปจากเรานะครับ อันนี้เป็นส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ เราทำการรื้อทุกจุดมาทำความสะอาดตรวจเช็คหมดนะครับ นี่เลยงานดีๆจากหนึ่งซาวโปรพร้อมรับประกันอีก สาม เดือนเต็มนะครับ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ เรื่องเครื่องเสียงต้องหนึ่งซาวโปรนครปฐมครับ